สวัสดีค่ะทุกคนป้า Myra ค่ะ Myra ชีวิตในอเมริกา วันนี้เราจะมาคุยกันต่อนะคะ ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้ว ค่ะ หลังจากที่เราจบมศ3แล้วนะคะ เราก็แยกย้ายกันไป เพื่อนๆบางคนก็ไปต่อมศ4มศ5เพื่อนๆบางคนก็ย้ายไปเรียนต่อที่อื่น นะคะ ส่วนป้า Myra กับเพื่อนๆในกลุ่มเดียวกัน ก็ต้องแยกย้ายกันไป ในที่สุด ก็ไปเรียนสายอาชีวะนะคะแผนกพาณิชย์ ไปเรียนที่นั่นก็ได้เพื่อนแก๊งใหม่อีกแล้วค่ะ แก๊งนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะในสมัยนั้น ถ้าไม่หนีเรียนไปเที่ยวบ้านเพื่อนก็คือไปเดินเล่นส่วนที่เที่ยวก็จะเป็นที่ ไม่หนองประจักษ์ ก็จะเป็นที่ สวนเกษตรรังสรรค์ที่อยู่ไกลออกไปจากตัวเมืองทางไปหนองคาย นะคะที่คนไม่เห็น นะคะ ไม่งั้นเขาเห็นแต่งชุดนักเรียนไปเที่ยวเขาก็จะมาฟ้องทางโรงเรียนเอา ส่วนเพื่อนที่บ้านดุงพอเขาจบมศ3ที่นั่นส่วนมากจะไปเรียนครูกันค่ะแต่ไม่ค่อยได้เจอกัน เพราะว่าตอนนี้เราก็จะเกาะกลุ่มอยู่กับเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าก็เจอกันนะคะตอนที่กลับไปบ้าน ก็มีเจอกันบ้างไปหากันพูดคุยกัน นะคะแต่จะไม่เที่ยวไร้เที่ยวขื่อเหมือนเดิมนะคะ1 ปีผ่านไป นะคะก็ขึ้นปีที่2พอขึ้นปีที่2นะคะตอนนั้นอายุประมาณ16ปีค่ะ ก็เริ่มเป็นสาวแล้วล่ะเริ่มเป็นสาวเต็มที่แล้ว นะคะแต่ยังไม่มีแฟนเป็นเรื่องเป็นราวเป็นตัวเป็นตน ก็มีเพื่อนที่คบกันอยู่ที่เขาเรียนอยู่วิทยาลัยเกษตรครบ พูดคุยกันมาตั้งแต่มศ3นะคะแต่ว่าไม่ได้คืบหน้าไปไหน ก็ห่างๆกันไปแต่ก็ยัง ติดต่อกันอยู่นะคะยังมีจดหมายติดต่อกันอยู่ นะแต่ไม่ได้มีอะไรมากมายคือเหมือนเป็นเพื่อนที่พูดคุยกันประมาณนั้นนะคะ ก็ยังไม่คืบหน้าไปอะไรมากมาย จนเทอมที่2นะคะ นักเรียนทุกคนจะต้องไปฝึกงานเพราะก่อนจะขึ้นปี3ก็ต้องไปฝึกงานทีนี้เราก็หาที่ฝึกงานพ่อก็บอกว่าก็กลับมาฝึกที่บ้านเรานี่ที่ว่าการอำเภอนี่ก็ได้พ่อจะได้ฝากฝัง เจ้าหน้าที่ที่ทำงานที่อำเภอให้เพราะหลายคนก็มาเช่าบ้านเราอยู่แล้ว ทีนี้ ก็เลยพ่อก็เลยไปถามที่อำเภอ ว่าจะให้ เราไปฝึกงาน ในที่สุดเราก็ได้ไปฝึกที่ห้องของปลัดอำเภอแผนกส่งเสริมอาชีพ นะคะถ้าจำไม่ผิด <laughs> น่าจะใช่ เป็นปลัดอำเภอที่ย้ายมาใหม่ย้ายมาไม่ถึงเดือนเลย อายุยังน้อยอายุพี่เขาประมาณ23ปีช่วงนั้นเขาเรียนจบใหม่ๆ นะคะแล้วเขาก็สอบบรรจุได้รุ่นแรกเลยมาบรรจุที่บ้านดุงนะคะเราก็เป็นเด็กฝึกงานคือเป็นเด็ก ที่ช่วยพิมพ์งานในห้องนั้นน่ะนะคะแต่ส่วนมากจะเป็นงานของเขา ไปฝึกงาน เราก็ไปตามปกติเช้าไปแล้วเย็นก็กลับบ้านนะคะบางทีงานเขาเร่งเราก็ช่วยเขาทำให้เสร็จฝึกงานไปประมาณเดือนหนึ่ง ทีนี้ เวลาที่เราเลิกงานเขาก็จะเลิกงานพร้อมกับเราแหละ พี่ก็จะพักที่บ้านในอำเภอหลังที่ว่าการอำเภอส่วนเราก็เดินกลับบ้านใกล้ๆไม่ไกลนะคะข้ามทุ่งศรีเมืองมาก็เป็นบ้านเรา บางทีเขาก็เดินมาส่งเดินมาด้วยกันนะคะ เสร็จแล้วพอมาถึงบ้านเราก็จะไปตักน้ำไปเข็นน้ำมีพอเข้าไปกินข้าวไปไหนต่อไหนจะกลับบ้านเขาเห็นเราไปเข็นน้ำเลิกงานแล้วยังไปเข็นน้ำไปตักน้ำบาดาลมาใส่ ห้องน้ำของพวกข้าราชการที่มาเช่าบ้านอยู่เขาก็มาช่วยเข็นรถ ทุกคนก็มอง นะคะ เนี่ยปลัดอำเภอคนใหม่มาช่วยเด็กเข็นรถน้ำ เอ๊ะมันอะไรยังไงกันแน่เขาก็พูดกันไปว่าเอ๊ะ ทำไมปลัดจะต้องมาทำอย่างนี้ด้วยเมื่อก่อนเนี่ยเขามีความรู้สึกว่าคนที่ทำงานระดับ นั้นน่ะนะคะ รู้สึกจะพิเศษรู้สึกเหมือนจะ อะไรมากมายแต่ปัจจุบันนี้ธรรมดานะคะไม่ค่อยรู้สึกอะไรนะปัจจุบันนี้ธรรมดามากถ้าเป็นเรานะคะ สมัยก่อนรู้สึกตื่นเต้นดีใจปลัดอำเภอหนุ่มย้ายมาใหม่พี่เขามาเดินมาส่งเรา บ่อยขึ้นทุกคนเห็นที่อำเภอเขาก็ซุบซิบกันนะคะว่าเอ๊ะคู่นี้มันอะไรยังไงกันแน่นะคะมีหลายคนก็เตือนเขาบอกว่าอย่าไปยุ่งกับเด็กคนนี้ทำไมไม่หาคบกับคนที่เขามีงานดีๆทำ หรือหน้าตาดีๆให้เหมาะสมกันเด็กคนนี้ไม่เหมาะสม พี่เขาก็บอกว่าโอ้น้องเขามาฝึกงานเราก็ต้อง ดูแล take care เขาธรรมดานะคะเราก็ดูแลเขาเป็นเรื่องธรรมดาไม่เห็นมีอะไรผมกับเขายังไม่ได้เป็นอะไรกันเลย <laughs> พี่เขาก็บอกเงี้ยนะคะทุกคนก็มาถามว่าทำไมปลัดเขาไปช่วยเข็นน้ำหรือทำไม เดินกลับบ้านด้วยกันหรือว่า ทำไมให้เขามาส่งล่ะทำไมไม่กลับเองทำไมเขาต้องมาส่งเอาก็ไม่รู้สิเขาอยากมาส่งก็ให้เขามาส่งเราก็พูดตรงๆน่ะนะคะเราไม่ได้คิดอะไรมากมายตอนนั้น ไม่คิดว่าเขาจะมาชอบเราด้วยซ้ำเพราะเราคือเด็ก เด็กกระโปโลคนหนึ่งแล้วในที่สุด นะคะ พอเรา ฝึกงานเสร็จเรากลับไปเรียนพี่เขาก็จะเขียนจดหมายถึงเรา ทุกอาทิตย์ว่าจะกลับบ้านไหมถ้าไม่กลับพี่จะไปหานะเดี๋ยวเราจะไป ทานข้าวกันไปดูหนังกันแล้วก็ไป ฟังเพลงกัน พี่จะพาไปช้อปปิ้งอะไรเงี้ยนะคะ ก็โอเคอาทิตย์ไหนที่เราไม่กลับบ้านถ้าเรากลับมาบ้าน เขาก็จะชวนเราไปขับรถเที่ยวขี่รถเที่ยวขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยว ไปวัดนู้นวัดนี้หรือไปตามบ้านนอกไปดูโครงการที่เขา กำลังทำอยู่ อะไรฮะไปพบเจอชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะในวันหยุดหรือขับรถเที่ยวไปดู กล้วยไม้ป่าไปตามแม่น้ำหรือไปตามสถานที่ต่างๆนะคะแล้วก็กลับมาส่งบ้าน ที่ในเมืองนะคะเวลาเขาเข้าไปก็จะพาไปซื้อของไปช้อปพาไปดูหนังฟังเพลง นะคะหรือไปเที่ยวตามสถานที่ ท่องเที่ยวต่างๆในตัวจังหวัดหรือไปหาเพื่อนของเขา ที่เขารู้จักกันสมัยเรียนหรือ ไปบ้านคุณนายในอำเภอ อะไรเงี้ยพี่ก็จะมาค้างที่บ้านคุณนายในอำเภอ นะคะเพราะว่าคุณนายเขาจะ อยู่ที่ตัวจังหวัดไม่ได้ไปอยู่กับนายอำเภอที่บ้านดุง ทีนี้วันเวลาผ่านไปความสัมพันธ์แล้วก็ลึกซึ้งขึ้น นะคะจนป้าเมร่าเรียนปี3เทอม1ได้ขึ้นเทอม2กำลังจะ จบเทอม1เขาก็มีคำสั่งย้ายปลัดอำเภอทั่วประเทศเข้ากรมการปกครองพี่เขาก็ได้ย้ายกลับ ตอนนี้โอ้โห คนก็นินทาซุบซิบกันอีกว่าเห็นไหมล่ะ ว่าแล้วเชียวเขาต้องย้ายหนีเขาต้องทิ้ง <laughs> มันไม่มีวาสนาได้เป็นคุณนายหรอก ก็คือจะมีหลายคนพยายามจะหาแฟนมาให้เขา นะคะ มีคุณนายปลัดอำเภอคนหนึ่งนะคะบอกว่าจะแนะนำน้องสาวให้ นะคะน้องสาวเป็นพยาบาลหรือน้อง แล้วก็ปลัดอำเภอคนนั้นก็เรียกเข้าไปคุยบอกว่าโอ๊ย จะไปคบอะไรกับเด็กคนนี้ นะคะเป็นเด็กใจแตกนิสัยไม่ดีชอบเที่ยว โอ้ ทำไมป้าเมล่าก็ไม่เข้าใจว่าทำไมอ่ะทุกคน คือ ที่ป้าเมล่าเป็นแฟนกับเขาเนี่ยจะรู้กันทั้งตลาด รู้กันทั้งที่ว่าการอำเภอนะคะ ทุกคนก็พยายามจะ บอกเขาว่าให้หาแฟนดีๆกว่านี้ได้ไหมคนที่จะมาเป็นคุณนายคนนี้ไม่เหมาะสม ประมาณนั้น นะคะ แล้วก็หลายๆคนก็แหมเหมือนกับหวังดีนะคะจะหาผู้หญิงคนนู้นมาให้จะแนะนำติดต่อคนนี้ คนนั้นให้ในที่สุดเขาก็ย้ายไปที่กรุงเทพ แต่ว่าก่อนเขาจะไปเขาก็จดทะเบียนสมรสให้ป้าเมล่านะคะแล้วก็บอกว่าให้รักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีเดี๋ยวพี่จะกลับมารับตอนเรียนจบ นะคะ แล้วก็ทีนี้ เขาก็บอกเขาก็คุยกับพ่อแม่นะคะว่าไม่ต้องห่วงแล้วผมจะกลับมาแล้วเขาก็กลับมาทุกเดือนถ้าเขาไม่ได้มาเขาก็จะซื้อเสื้อผ้าซื้อข้าวของเครื่องใช้เครื่องสำอางอะไรนี้ส่งมาให้ นะคะแล้วก็ส่งเงินมาให้ใช้เขาบอกว่าไว้เรียนจบแล้วพี่จะมารับไปอยู่ด้วย พอป้าเมล่าเรียนจบเขาก็มารับจริงๆนะคะ